สวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ครับ พบกับผมอีกเช่นเคยครับบ่าวไกรศร Channel ครับ วันนี้มาวิ่งลูกรังครับ นี่ครับ ลงงานทางครับ อำเภอเรณูครับ มาวิ่งร่วมครับ งาน300เที่ยวครับเจอกับเจ้าโคมัสุครับ SK น่าจะเป็นโกเบครับนี่ SK นี่ น้องนัตตี้ถอยให้ครับ วิ่งไกลครับ รถเยอะครับ แต่ผมเข้ามาเที่ยวสุดท้ายครับ น้องนัตตี้ถอยเข้าเอาดินครับ ไม่รู้ทีมงานอะไรครับนี่ ผมเข้ามาวิ่งร่วมเฉยๆครับ ไวครับ ลองมาวิ่งดูครับ เหลือเที่ยว600ครับ ตำบลนาขามก็ไปกลับก็ประมาณ30โลครับ เหลือ ประมาณ30นี่แหละครับ เพราะว่าเคยวิ่งอยู่ตอนนั้นครับ ที่เทไม่รู้เป็นไงครับ เที่ยวแรกครับ เขาวิ่งกันเมื่อวานครับ เมื่อวานนี้ได้มาซื้อลูกรังกับเขาอยู่ ดูสั้นๆครับ เดี๋ยวใกล้ถึงตอนเทเดี๋ยวจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ ไปครับ ไปดูกัน หน้างานครับ ลงทาง นี่ครับ หน้างาน ทำถนนครับ ขยายถนนครับ ที่ลงดินเราครับ รถวิ่ง 13 คันครับ แต่ว่าวิ่งไกลครับ ครับ คลิปนี้ก็จบกันแต่เพียงเท่านี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ